นี่เรากินห้าชนิดดีกว่าเนาะ เห็ดขอนขาวด้วย
กินให้ครบเลยค่ะ
กว่า เห็ดขอนขาวใส่น้ำน้ำซุปเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้เราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามสี่เอาอีกสักอย่างหนึ่งเนาะก็เห็ดฟางแล้วกันนะคะ ดีไหมเอ่ย
ดีค่ะ
นี่ค่ะ คุณโบให้นุ้ยช่วยหั่นอะไรไหมคะ
ได้คุณนุ้ยช่วย หั่นได้เลยตามใจชอบอันนี้ พริกแกงง่ายกว่าเมื่อกี้มีแค่พริกแห้งยอดสน
ค่ะ ค่ะ
กับเกลือค่ะ
เอา
แค่นั้นเป็นแบบง่ายๆไงเป็นแบบชาวบ้าน
ใช่เพราะว่าเรามีปลาร้าอยู่แล้วไงคุณผู้ชม
ใส่อะไรก็อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ ปลาร้าก็ต้องเลือกดีๆนะคะรายการของเราก็เคยนำเสนอเรื่องราวของปลาร้าไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเอ้ย รับชมไม่ทันวันนั้นต้องออกจากบ้านเร็ว ชมไม่ทันจริงๆนะคะก็ชมรายการของเราย้อนหลังผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้ค่ะ มาดูนี่เลยค่ะอุ้ยข้างในเห็ดตับเต่า
ออกเหลือง
ค่ะไม่น่า แน่นดูแน่นมาก
ๆใช่ตับเต่าเอาไปย่างก็ได้คุณนุ้ยย่างแล้วเอามาทำแบบน้ำตกอย่างเงี้ย ทำน้ำน้ำยำแซ่บๆแล้วก็ใส่ข้าวคั่วข้างบนนะ
อื ม สีเขาสวยมากเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเห็ด ธรรมชาติในประเทศไทยที่เดี๋ยวนี้น้อยคนจะรู้จักหรือว่าคนกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยเคยเห็น
เราจะได้ยินแต่เพลงเห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้าเป็นพ่อค้าวกับทองกวาว
อืม
มนรักลูกทุ่งเพิ่งเคยเห็น
ของจริง
ของจริงนี่แหละค่ะคุณผู้ชม แหม น่ารับประทานค่ะวันนี้จะได้รับประทานเห็ดตับเต่าแล้วอย่างนี้แหละค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชม ไม่อยากให้ ต่อไปในอนาคตเราต้องมารู้จักเห็ดตับเต่าเพียงแค่ในบทเพลง
อ่า
หรือในภาพความทรงจำเท่านั้น
ค่ะ
เราต้องช่วยกัน
ช่วยกันรักษาผืนป่า
ใช่
ไม่ทำลายระบบนิเวศนะคะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยอันนี้ใหญ่จริงๆค่ะ
อันนี้คุณนุ้ยอาจจะต้องหั่นครึ่งอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะคุณโบ โชะ นุ้ยเคยได้รับประทานเห็ดธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
จริงๆอยากจะบอกเลยค่ะคุณผู้ชมคะอยากให้ อยากให้รักษาผืนป่ากันไว้จริงๆอยากให้ได้รับประทานเอ่อเห็ดที่เป็นเห็ดพื้นบ้านจริงๆเห็ดที่เป็นธรรมชาติจริงๆเพราะว่าเขาจะมีรสชาติหวาน
อ่า
หวานกว่ามากๆเลยนะคะ
ดีค่ะ อันนี้ลงแล้วก็เอาขอนขาวลงก่อนเลยเพราะสุกยากตามด้วยตับเต่าเลยค่ะเพราะเนื้อเขาแน่น
ค่ะ อุ๊ยสีสันน่ารับประทาน สีเขาเข้มขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวน้ำก็จะสีเข้มเพราะว่า
ค่ะ
เห็ดตับเต่าเนี่ยพอต้มแล้วน้ำจะออกมาเป็นออกคล้ำๆนิดหนึ่ง
ค่ะ
เห็ดนางฟ้าหูหนูลงมาเลย ค่ะ
อีกสักหน่อย เนื้อที่พอไหมคุณโบใส่หมดเลยไหม
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ เอาล่ะ อย่าให้เสียของใส่ลงไปให้หมดนี่แน่
ค่ะ ใช่อ่ะ
ใช้เวลาอีกกี่นาทีคะคุณโบ
น่าจะประมาณห้านาทีเดี๋ยวดูว่าตับเต่าจะสุกไหม
ค่ะ
ปิดฝาไว้ก่อนค่ะตอนนี้มาเด็ดผัก
เอาเลยค่ะคุณโบ เดี๋ยวนี้เก็บอันนี้ก่อน
ค่ะ อันนี้ ผักพื้นบ้านอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
เห็นดอกแบบนี้เดาได้ไหมเอ่ย คราวที่เราเลยเห็นดอกแบบนี้มันจะเป็นคล้ายๆฟักทองคราวนี้เป็นยอดบวบค่ะ
ฟักทองค่ะ อ๋อค่ะ
ยอดของบวบ
แสดงว่าเดี๋ยวนะคะแสดงว่าอันนี้โตไปเป็นบวบเหรอคะ
อันนี้มันต้องเป็นดอกก่อนใช่พอดอกหมดแล้ว
เป็นดอกก่อน ก็เป็น
มันก็เป็นบวบ
อ๋อ เขาดอกเขาคล้ายๆกับฟักทองเลยเนาะคุณโบเนาะ
ใช่ลักษณะใบก็คล้ายๆกัน
ค่ะ ใช่ เหมือนกันเลยตอนแรกนึกว่าฟักทอง
ยอดบวบเนี่ยก็จิ้มน้ำพริกลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย มียอดบวบแล้วก็มีผักติ้วค่ะคุณนุ้ยคุณนุ้ยเด็ดผักติ้ว
ค่ะ ผักติ้ว ผักติ้วอันนี้ที่มีรสเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
มีรสเปรี้ยวๆใช่
มีวิตามินซี เสริมแคลเซียม
สูง อืม สำหรับแกงอันเนี้ยจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า
ค่ะ
แล้วก็น้ำมะขามเปียก
ค่ะ
แต่ว่าเคล็ดลับค่ะอยู่ที่ใส่ผักติ้วก่อน
อืมทำไมคะเปรี้ยวไหมค่ะ
แล้วชิมว่าเปรี้ยวไหม ถ้าเปรี้ยวไม่พอค่อยเติมน้ำมะขามเปียก
เอาระหว่างที่ถ้าเราเด็ดเสร็จแล้ว
ค่ะ
รอเห็ดเดี๋ยวเราชิมแกงเห็ดเผาะของเราเนาะ
ได้ค่ะ
มาแล้วค่ะ นี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอชิมหน่อยชิ
อันนี้เป็นเห็ดเผาะ
อืม หอม อืม แปลกจริงๆด้วย
โป๊ะในปาก
สมกับชื่อเห็ดหนังนะคะ เขาได้เคี้ยวได้
อืม คือไม่เหนียวแต่ต้องออกแรงนิดนึง
รสสัมผัสเขาดีมากอะค่ะ
แล้วก็เจอกับปลากรอบหอมๆ
อืม
แล้วก็ใบแมงลักเนี่ยเข้ากันได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเขาดูด ดูดน้ำซุปเข้าไปด้วยอ่ะ เมื่อกัดปุ๊บ
อืม
แตกออกมาเนี่ยเขาจะมี
รสชาติอยู่ข้างใน
เค็มๆใช่รสชาติอยู่ข้างใน วิอันนี้อร่อยค่ะ
ทำง่าย
จริงค่ะ
แล้วก็
อืม
อันนี้ใส่ใบแมงใบแมงลักแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ด้วยค่ะ
อืม
เด็ดอีกนิดหน่อย
จำเป็นไหมคะว่าเห็ดต้องใส่กับใบแมงลัก
ไม่จำเป็นค่ะ แต่ว่ามันชูรส ใส่กับผักชีลาวก็ได้
อืม ค่ะ อร่อยอร่อย โอ้เห็ดตอนนี้ เดือดสวยมากเลยคุณโบ
คุณนุ้ยเติมน้ำปลาร้าสัก ช้อนโต๊ะหนึ่ง
ได้เลยค่ะ เอ๊ะอันนี้นะคะน้ำปลาร้า
ค่ะ
อืม หอมค่ะ อุ้ยนี่อย่างดีแน่ๆเลยคุณโบ
อืม
ขออีกสักช้อนได้ไหม
ได้
ของเขาดี เหมือนกับที่ตอนนั้นรายการของเราเคยนำเสนอเลยค่ะ กลิ่นเหมือนมิโซะซุป
อืม
หรือว่าเต้าเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น
ฝรั่งเนี่ยก็กินเห็ดค่ะคุณนุ้ย
ค่ะ
อย่างเห็ดที่ชื่อดังเลยทรัฟเฟิล
โอ้โหแพงมาก
แพงจริงๆของเราหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ของเขาหนึ่งกิโลสี่ร้อยยูโรค่ะ
ก็ประมาณ หมื่นกว่าบาทของไทย
อ่าต่อกิโลแล้วก็ทรัฟเฟิลเนี่ยก็ ต้องตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ยังเพาะไม่ได้แต่เมืองจีนเก่งค่ะเมืองจีนเพาะได้
จริงเหรอคะ
แต่ไม่มีกลิ่นเลย <laughs> ไม่หอมเลย
เหมือนไหมคะ
ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่แล้วเขาต้องใช้หมูเอาไปหา
ใช่ค่ะคือคุณผู้ชมที่เขาแพงเนี่ยเนื่องจากว่าเขาจะเป็นเห็ดเหมือนคล้ายๆเห็ดผองของเราเนี่ยค่ะจะอยู่ใต้ดินค่ะแล้วต้องใช้หมูป่าเท่านั้นในการหานะคะ
ค่ะ อืม
พอเขาปล่อยหมูป่าไปเนี่ยเขาก็จะตามตามหมูป่าไปหมูก็จะไปหาหาหาพอเจอปุ๊บที่แพงเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาต้องยิงหมูป่าตัวนั้นตายค่ะ
อืมตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจเขาก็เลย train สุนัข
ใช
ใช่เพ่ราะสุนัขเนี่ยเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ค่ะไม่แย่งเรากินเห็ด
ค่ะ แต่ช่วยเราหาเห็ดนะคะก็คือสัญชาตญาณในการดมกลิ่นของเขานั่นเองแต่หอมจริงๆค่ะเรียกได้ว่าคือถ้าเกิด
อ่าช่วยเราหาเห็ดได้ ใช่ค่ะ
ประมาณหนึ่งแว่นหนาแค่นี้นะคะคุณผู้ชมอุ้ยใส่ น้ำซุปได้เป็นหม้อเลยนะคะหอมมาก
ใช่หรือว่าเอาลงมาใส่พาสต้าเงี้ยก็ใช้นิดเดียวเท่านั้น
ใช่ บางทีเขาจะใช้เป็นน้ำมันเอามาสกัดเป็นน้ำมัน
ค่ะ
นะคะ
ก็เป็นฤดูเหมือนกันเฉพาะตอนช่วงเดือนสิงหาสิงหากันยาเนี่ยเขาเริ่มออกเห็ดหาเห็ดกันละ
ใช่ ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็แต่ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ต้องสนใจก็ได้นะคะเรารับประทานเห็ดของเมืองไทยของเรานี่แหละค่ะราคาถูกได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะเอาล่ะตอนนี้ ได้แล้วค่ะคุณโบ
ได้แล้ว
ค่ะ
ชิมสักนิดดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ว่ารสชาติเป็นยังไงอาใส่ผักติ้วก่อน <laughs> จะได้เปรี้ยว
มาเลยค่ะ
ฉีกครึ่งค่ะ อืมแก
อือหือหอมมากค่ะ
แล้วเห็ดตับเต่าเนี่ยเขาจะมีรสชาติเฉพาะตัวเลย
ค่ะ
รับรองไม่แพ้ทรัฟเฟิล
จริงเหรอคะ เป็นไงคะ นี่ไงต้องมาอีก
นี่ไงอ่ะ
ไม่พอ
แกงหม้อนี้จะต้องออกเค็มเปรี้ยวติดเผ็ดนิด
ค่ะ ขออีกสักนิดนึง
ๆได้ค่ะ
ของเขาดีจริงๆมาค่ะ สัก
ช้อนหนึ่งค่ะคั้นมาอย่างข้นเลยค่ะคุณนุ้ย
ช้อน ให้อีกนิดนึง อือหือ สีสัน เอาละสิช้อนใครเป็นช้อนใครล่ะทีเนี้ยคุณโบ เป็นไงคะ
อืมอร่อยแล้วค่ะคุณนุ้ย
อืม อยากเก็บไปสักคืนหนึ่ง
ค่ะ
ให้งวด แล้วก็ เช้าเช้าข้าวเหนียวปั้นๆจิ้มโอ้โห
อ่ะได้ที่ก็ใส่ยอดบวบ
ค่ะ
คนสักนิดหนึ่งค่ะพอให้จม แล้วก็
อ่ะ
จบด้วยแบบแมงลักเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เอาละ นี่ อืม